สวัสดีครับอยู่กับผม Mondsurvival Channel ครับ วันนี้เกม Black clover M กันเหมือนเดิมครับ วันนี้เราต้องปะทะกับพวกที่เน็ตมาเซรีเพราะว่าในความและพวกเรานะโพสนะ ได้ไปพัก ได้ไปหาน้องแมรี่ที่สุดรักของกัน นั้นน่ะเขาซื้อของเล่นมาเยอะให้มารีนเลยแต่ดันเจออัส ในตามกลยุทธ์ของเราเราต้องจัดการตัว หัวหน้าก่อน
じゃあすぐに片付けさせてもらうとするよ。俺の夢のために倒させてもらうよ。
โอเค ตามกลยุทธ์ของเรา ดูดเลือดแดง กลางโลก โอเค ชนะแล้ว โอเค ต่อสู้กับเซนรี่ชนะอย่างได้สบาย เอ๊ ฉันก็ช่วยต่อสู้ด้วยคนพิฆาตนะช่วยทำให้ร่างนี้ขยับได้ทีเธอ ถ้าเป็นเธอต้องทำได้แน่ใช่ไหมเอ๊ะมีที่อยู่ตรงนั้นแน่ใจแล้วหรือ แน่ใจสิไม่ว่าต้องแลกกับอะไรก็ตามเอาอีก งั้นจะทำแล้วนะแน่ใจหรือเปล่าก็บอกว่าแน่ไงล่ะจุ้ยใช่ไหมเฮ้ยพวกแกน่ะสองคนหน่อยทุบที่อะไรกันอยู่ รีบหน่อยไม่ได้หรือไง โอเคถ้าอย่างนั้น ปึ๊บให้ โอ้ โอ้ อะไรน่ะเขากำลังกลายเป็นสัตว์ประหลาดเขาไม่ขยายตัวทุกที โอ้ยพลาดไปนิดหน่อย ขยับตัวได้แล้วพอเวทก็เพิ่มขึ้น แต่บุคลิกเพี้ยนไปซะแล้วสิ โกสอาสตาคุ้มกันเด็กผู้ที่ได้เลยนะ ทำไมล่ะ ทำไมล่ะพี่คะย้อนกลับไปที่เธอไม่ได้พี่ต้องตาม พาเธอไปกับหมู่บ้านขอร้องแล้วค่ะย้อนกลับไปเธอ เวทมนต์ของพี่น่ะใช้กับผู้หญิงคนไม่ได้ผลหรอกรองจากนี้สัตว์ประหลาดนี่มีพลังเวทร้ายกาจมาก มาอีกก็นั่นแมรี่ต้องตีตราแล้วคนอื่นล่ะ ถ้าแมรี่ปลอดภัยคนอื่นก็จะเป็นไงก็ช่างมันเถอะเรื่องของคนอื่นไม่พี่ไม่สนไม่คิดที่จะเริ่ม สนตอนนี้ด้วยนี่แน่ พี่ที่ไม่เท่แบบนี้น่ะหนูเกลียดที่สุดเลย พี่น่ะหนูไม่เหงาตอนนี้พี่ไม่อยู่ก็เพราะ มีพวกเขาเป็นเพื่อน ที่พี่เข้ารวมหน่วยเวทมนต์ก็เพื่อไม่ต้องอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอ คนเราน่ะอยู่ไม่ได้ด้วยความสัมพันธ์นะคะเพราะมีทุกคนอยู่ด้วยถึงมีพวกเราในตอนนี้ไง นอกจากนี้คนที่ปกป้องคือหน่วยเวทมนต์ไม่ใช่เหรอ พี่อยู่หน่วยเวทมนต์เป็นความภาคภูมิใจของหนูนะ เป็นพี่ชายพระเทศที่หนูภูมิใจเถอะค่ะ แมรี่ นี่ทางนี้ มาโก้นี่นะ คนช่วยปลอดภัยสิมาโก้ เจ้าหนูเสื้อคลุมนั่นนะ อาสตา อาสตานะยืมบอกว่า ความกล้าจะออกมาความกล้าจะออกมา มาโก้แมรี่ ทุกคน ดีใจจัง
シスターの魔法で逃げてきたんだ。
เวทมนต์ไฟสุดเจ๋งของซิสเตอร์แต่ซิสเตอร์กับอัสตาสู้อยู่กับสัตว์ประหลาดนั่นแข็งแข็งเลยล่ะ ไม่เป็นไรหรอกเชื่อสิ เดี๋ยวพี่ชายของฉันก็ไปช่วยแล้วพี่ชายนายเป็นเวทมนต์คนเดียวนะกับอัสตานะพวกเขาต้องช่วยกันอยู่แล้ว ว้าวหน่วยเดียวกับอัสตาเหรองั้นคงแข็งแกร่งเลยสินะ แมรี่หาที่ซ่อนดีๆนะ พี่คะสู้ๆนะ ในที่สุดก็กลับมาแล้วเหรอ ค่ะอย่างนั้นก็ต้องใช้ของแรง
じゃあすぐに片付けさせてもらうとするよ。俺の夢のために倒させてもらうよ。
กลางโลก ฝากหน่อยนะ โอเค จัดการได้แล้ว
やったぜ。
โอ้ยรุ่นพี่กอสกลับมาแล้วเหรอครับจะหนีไปไหนแล้วเนี่ย โนหู ไม่ได้หนีสักหน่อย ฉันก็แค่ช่วยให้แมรี่หนีรอดเท่านั้นแหละ ในที่สุดก็กลับมาจนได้นะเจ้าบ้านั่น ฉันลองดูแล้วแต่ไม่ได้ผล ยังไงก็จะสู้เพื่อความรักของแมรี่ และได้ถูกแมรี่บอกว่าพี่ชายเท่จังเลย ไปเลยเลีย double double รีเฟชรีเฟน ว้าว ปีศาจตัวนี้พลังเวทพวยพุ่งออกมาเรื่อยๆไม่ทันไรก็ฟื้นตัวได้แล้ว เดิมทีเวทมนต์ของเรานะก็ใช้ไม่ได้ผลกับผู้หญิงคนนั้น อยู่แล้วใช้ไม้เด็ดเลยดีไหมไม่สิเวทมนต์กระจอกของเรานะ ถึงจะท้ายกาจยังไงก็ไม่มีความหมาย อย่า นึกว่าจะมาช่วยแต่ดันพุ่งเข้าไปคนเดียวซะงั้น พวกเราเป็นคนเดียวกันนะคะ ผมจะปกป้องรุ่นพี่และรุ่นพี่ก็ต้องปกป้องผมด้วยนะแล้วทีนี้ต้องต่อสู้ไม่จำกัดแผนการผมสุดยอดมากเลย แผนการน่ะหยาบๆนั่นมันอะไรกันเจ้านี่บ้าจริงๆด้วย ช่วยไม่ได้ฮะถ้าพวกนายน่ะตายไม่ได้เขาเศร้าใจสินะ ฉันจะช่วยปกป้องให้เอง โอเคมาต่อยกสองกันเลย ไปคุยกับกอสเปอร์ แกเจ้าเด็กเฮงซวยพูดจาแบบนั้นน่ะรุ่นพี่ได้ยังไง เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้
これは
โอ้นี่มัน
あの時と同じ。
เหมือนกันเหมือนที่ดันเจียนเลย ออกมาแล้ว เมื่อกี้พลังเมื่อกี้ เอาชนะซีรีส์กับบาโลที่คุ้มข้าง ฮิวเลือดได้ด้วยงั้นก็ต้องจัดการ
じゃあすぐに片付けさせてもらうとするよ。
俺の夢のキング倒させてもらうよ。
สอง
諦めないのが俺の魔法だ。ほら
เสริมโล่เพื่อป้องกันความปลอดภัย
ゲル魔法。
เฮ้ยแพ้กี่แล้วสินะ
ベトベトサラマンダー。
โอ้โหพุ่งมาเลย เออไม่นะ ปิดฉากเลย
よっしゃー、やったぜ。
เฮ้ยทางเดียวที่จัดการเจ้านี่ได้คือเราต้องโจมตีอย่างรุนแรงพร้อมกันไม่ให้ฝืนตัว ถ้าฟันอัสตาจะได้ ถ้าฟันอัสตาจะได้ผลดีที่สุดแล้ว แต่ก็ยังเร็วไม่พอ เราใช้เวทมนต์สร้างร่างสะท้อนของตัวเองได้นี่แต่ใช้กับคนอื่นเป็นยังไงนะ
鏡魔法
เวทมนต์กระจก
ミラージュブリゲード
บิลเลอร์บาริเกต
行け。
ไปเลย บิลเลอร์สแลน ยังหลอกหน้า ยังหลอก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 หน้ายังหลอกยังหลอกยังหลอก
よっしゃ
สามเลน ไปหาเกรซ่า ไม่น่าเชื่อภาษาเวทมนต์กันงั้นหรือ ไม่ว่าคืออะไร ก็เลยดูเหมือนว่าในสุดก็สามารถใช้สมบัตินั่นพังจนหมดแล้ว ลาก่อนนะครับพี่บาโร่ คุยกับเนส คนที่พี่ชายกันแบบนี้ยกโทษให้ไม่ได้แต่ว่า คนที่ยกโทษให้ไม่ได้ที่สุดก็คือตัวเองที่ทำคำสั่งพี่ชายทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเลวร้ายขนาดไหนนายพูดถูกแล้วพวกเราทำความผิดใหญ่หลวงนี่คือการรับผิดชอบอย่างหนึ่งของฉัน เอาไว้ไปมอบตัวเวทมนต์พร้อมชดใช้ความผิดได้สำเร็จแล้วออกมาเมื่อไหร่คือว่า ไว้ตอนนั้นเราเป็นเพื่อนกันเถอะ นายใช้เวทมนต์เจ๋งๆได้ต้องเป็นที่นิยมแน่ ขอบคุณ ขอบคุณ อย่าบอกนะว่า แสงนั่นอีกแล้ว
このバカでけえ魔力は
พลังเวทนี่คืออะไรอ่ะ
こんなでけえの感じたことが
ใหญ่ขนาดนี้ไม่เคยรู้ได้มาก่อนออก
全く見えない。
มองไม่เห็นเลยสักนิด
ゴシュ
อะไรกันนะ
手当たり次第攻撃する気かい。
พวกใหม่เหรอ คือจะโจมตีเท่าที่ทำได้เลยหรือ อาซ่า โอ้
ババア
ไม่นะยายแก่ ซิสเตอร์
我が同胞を傷つけた。
ทำร้ายสหายของฉัน
当然の報いだよ。
พวกแกสมควรโดนแล้ว
あの時敵のアジトに現れた。
นายคนที่อยู่ในรังของศัตรูนี่
自己紹介がまだだったね。
ยังไม่ได้แนะนำตัวสินะ
私は白夜の魔眼の当主、
ฉันคือผู้นำของเนตรมารซีเที่ยงคืน
リヒトだ。
เรียกฉันว่าลิส
トロ
ไม่จริงใช่ไหม
ユノと同じ
วีมัวโคเวอร์ซีแชก
四つ葉のグリモワール。
แบบเดียวกับยูโน่
ばあちゃん、しっかりしろ。
ซิสเตอร์แข็งใจไว้นะครับ
ババア、死ぬな。
ยายแก่อย่าตายนะตายไม่ได้นะ
死ぬんじゃねえ。てめえが死んだらマリーが悲しむだろうが、
ขืนแกตายแมรี่จะเสียใจ
俺も気分悪いだろうが。
ฉันเองก็รู้สึกไม่ดีไปด้วยพอดี โอ้โหส่งแสงมา เลื่อนขั้นระดับ คนที่รับเคราะห์ในสงครามนี้คือคนอ่อนแอคือเด็กๆพวกเด็กๆที่ไม่มีความผิดอะไร ฉันอยากปกป้องเด็กพวกนั้นก็เลยออกจากสนามรบมาเป็นซิสเตอร์
何を言っているんだ。
พูดเรื่องอะไรนะ
君たちは
พวกแกน่ะเป็นคนบาปมันตั้งแต่เกิดแล้ว
生まれながらに罪人。なんだと。
แกมันบ้าไปแล้ว
かわいそうに、
ดูเธอสิแซลลี่
サリー。こんなに傷ついて。
ฉันน่าสงสารบาดเจ็บหนักเหลือเกิน
ゆっくり休んでいるがいい。
เธอทำดีแล้วพักผ่อนเถอะ
バル。
はい。
วาทอสครับท่าน
先ほど
เมื่อกี้บอกว่าไม่ว่าเมื่อไหร่ผู้รับเคราะห์ก็คืออ่อนแอสินะ
いつだって犠牲になるのは弱き者だと言ったね。それは違うな。
พูดผิดแล้วล่ะ
犠牲になったのは
คนที่รับเคราะห์ก็คือคนแข็งแกร่งต่างหากล่ะ
強き者だ。嫉妬され、
ถูกอิจฉาถูกหวาดกลัวถูกกักกัน
恐怖され、差別され、迫害され、
ถูกทารุณ
そして
และ
奪われた。
ถูกแย่งชิง
だから我々はクローバー王国を許さない。
ดังนั้น พวกเราจึงยกโทษจากโคเวอร์ไม่ได้
今度は
คราวนี้พวกเราจะกวาดล้างพวกแก
我々が君たちを滅ぼし、我々の国を作る。
และตั้งอาณาจักรของพวกเราขึ้นมา ไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นหรอก เข้าใกล้ลิส เฮ้ย
何わけわかんねえことごちゃごちゃ言ってんだ。
อะไรก็ไม่รู้พูดมากอยู่ได้
先に仕掛けたのはそっちの方だろうが。
ทางนั้นเป็นฝ่ายลงมือก่อนเองไม่ใช่หรือเจ้าบ้านี่
汚らわしい口を閉じろ。
หุบปาก สกปรกไปซะ
目障りだ。
บอก
なぜお前ごとき人間が
นอกจากนี้ทำไม คนอย่างแกถึงมีกิโมเล่มนั้น
そのグリモワールを。グリモワール？
กิโมของฉันเหรอ ไม่สิ ฉันต้องตั้งสมาธิไปที่การโจมตีของเขา
スピードでまっすぐ来やがる。
เข้ามาตรงๆด้วยความเร็วไร้กาจแบบนี้ ยังหรอกนะ
無駄だ。
เปล่าประโยชน์
そのグリモワールは返してもらう。
กิโมเล่มนั้น ขอฉันคืนซะ โอ้
ヤミ団長、
หัวหน้าหน่วยยามิ
なんでここに？
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ
なんでって、
ทำไมเนอะสือ
そりゃお前。
ก็นะเจ้าหนู
ただの迷子です。
ฉันก็แค่หลงทางนะ
ちょっと道を教えろや。
ช่วยบอกทางให้ทีสิ มาแบบเท่เลยนะคุณยามิ สีในหัวแกมีแต่หินหรือไง ไม่รู้จักมุกหรือไง เป็นหน่วยอัศวินเวทมนต์นี่ปัญหาก็ต้องมาอยู่แล้ว แล้วเจ้านี่มันเป็นใครกัน เขาบอกว่าตัวเองเป็นผู้นำของเนตรมารแห่งพระอาทิตย์เที่ยงคืน ครับ เจ้านี่น่ะเหรอ ดันนึกภาพศัตรูล้ำๆที่เขมือบวัวได้ทั้งตัวเลยแฮะ ไม่ใช่เจ้าตัวผอมแห้งแบบนี้ ทุกอย่างในโลกนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกล้ามเนื้ออย่างเดียวนะครับ พลังเวทที่ยังไม่รู้จักเจ้านั่นคืออะไรกันแน่ นอกจากนี้เวทมนต์แสง เป็นเวทมนต์หายากสุดๆเลย ที่มีแค่ไม่กี่คน แม้แต่ในบริษัทอันยาวนานของจากโอเวอร์ คิดยังไงอันตรายชัดๆ อยากกลับแล้ว ก็มาสิครับ ยังไง ครับ
闇魔法の使い手の彼とは
ไม่ล่ะ อยากลองสู้กับผู้ใช้เวทมนต์ความมืดอย่างเขามาตั้งนานแล้ว
戦ってみたいと思っていたんだ。
ก็มาสิคะ สู้แข็งแกร่งขนาดไหนเราก็ ไม่ถอยโอ้โหตีแบบนี้เลือดจะหมดเลย ถ้าอย่างนั้นของแรงก็ต้องเจอกับของแรง
闇魔法、闇まとい、無明切り、うりゃ。
เห็นที่ต้องแรงกว่านี้
じゃあすぐに片付けさせてもらうとするよ。
俺の夢の君倒させてもらうよ。
ฮิวเลือดก่อน
目いっぱい楽しもう。
โอ้โห อย่าบอกว่าอันติไม่นะเคียโต
光魔法。
โอ้โหพลังมหาศาลแค่เพียงแปดเก้าเลยเหรอ
神罰の攻防。
โอ้โห โอ้โหเคียโต ไปขอให้ไปยังสุคตินะ เดี๋ยวที่เหลือเราจัดการเอง ต่อด้วยท่านี้ ป้องกัน โอ้โหต่อเนื่องเลย ปิด
真っ向からかかってこいや。
บันทึกการลงทะเบียน การต่อสู้กับริสหนึ่ง โอ้โหโกสกับคนตรงนี้พอเดินไหวไหมครับช่วยยายแก่ก่อนสิเร็วเข้า ให้ฉันจัดการเอง ถ้างั้นฝากที่เหลือด้วยนะครับคุณยามิ โอ้ โอ้โห
これが
วิเศษมากนี่เหรอพลังของ
異端の大魔法騎士の力か。
มหาอสูรเวทมนต์นอกรีดนั่นหรือเอ๊ะ
あれ、お前、どっかで会ったことあるっけか？
เคยเจอแกที่ไหนมาก่อนหรือ ด้วยหรือ คนที่เล่นงานเจ้าโฟโกเลียคือแกเองหรือ ใช่แล้วเคยเตรียมอย่างรอบคอบเลย วางกับดักไว้ก่อนแล้วนะ คงงั้นแหละเพราะของที่แค่ที่ไม่มีทางล้มเจ้าคนที่เอาจริงเอาจังนั่นได้หรอก เวทมนต์ความมืดนะสัญลักษณ์มืดนะถ้าฟันคือเอา เวทมนต์ความมืดสัญลักษณ์มืดถ้าฟัน วิชา ทอนวิส สุดยอดไปเลย ไม่ใช่วิธีที่โกงแล้วไม่มีปัญหานะหรือคราวนี้เข้ามาซึ่งหน้าซะสิ แต่แสดงพลังของหัวหน้าหน่วยอัศวินเวทมนต์ให้ดูถึงขันตา คุยกับอัสตา เอ๊ะเจ้าหนูทำอะไรดูอยู่เปล่า ครับ ดีล่ะงั้นลองทำแบบเดียวดูหน่อยสิครับ ผมทำยังไงกันเล่า หาพูดกับฉันว่าไงนะเอ๊ะ ช่วยไม่ได้แฮะ จะอธิบายครั้งก็แล้วกัน ที่ฉันตอบโต้ได้จนถึงตอนนี้เพราะอะไรก็ไม่รู้ไหม เพราะว่าฉันรู้สึกได้ถึงจิตสิ่งที่ว่าจิตที่พูดถึง ในบ้านเกิดฉันไงสายตาคนน่ะเสียงหายใจกลิ่นการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อและกลิ่นอายทำนองนั้น พลังที่แผ่ออกมาจากร่างคนนั้นเรียกว่าคนว่าจิตอ่านจิตนั้นคาดเดาการเคลื่อนไหวไปแล้วค่อยขยับนะเธอเองก็เคยทำแบบนั้นใช่ไหม จริงด้วย กรณีของฉันคือการต่อสู้โดยเพิ่มพลังเวทมนต์กล้ามเนื้อไปอีกเข้าไปอีก ถ้าจะให้พูดก็คือนักดาบเวทมนต์ละมั้ง จะพวกนั้นพูดคุยกับระหว่างคู่ต่อสู้หยามกันชะมัด หัวหน้าหน่วยคนนั้นน่ะลึกลับจริงๆไม่คิดว่า คนที่ดูเฉยๆอย่างรวดเร็วขนาดนั้นนะ ถึงจะยุ่งไม่เข้าเรื่องแต่ให้ผมช่วยอีกแรงไหมครับ ขอบคุณนะวอทอสนายน่ะช่วยฉันได้เสมอเลย ถ้างั้นช่วยจับเจ้าหนูนั่นให้หน่อยแล้วกันทำให้บาดเจ็บนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ ถ้างั้นก็ง่ายมากเลยครับ พอดีเลยลองฝึกกับเจ้าตาตีนั่นดูดี เอ๊ะกระทันหันเกินไปแล้วไม่ไหวแล้วครับ บ้านเกิดฉันนำคำกล่าวว่านักรบพูดแล้วไม่คืนคำอยู่นะเคยพูดสินะว่าเป็นจักรเวทมนต์ แกต้องก้าวข้ามขีดจำกัดให้ได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นมีแต่วิธีนั้นแหละที่ทำไม่ได้ก็ตายซะ ครับ
ตัวやられん。
โอเคแน่มากก็คือวอทอส ก็มาสิครับ ต่อให้สู้แบบไหนก็ ชนะดู ถ้ามันใช้ของแรงงั้นเราก็ต้องใช้ของแรงกลับไปด้วย
じゃあ、すぐに片付けさせてもらうとするよ。
俺の夢の国倒させてもらうよ。
ตั้งโล่ป้องกัน
空間魔法ミリアドブラック。
โอเค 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 ปิดฉากเลย เวทมนต์รูปแบบพาวายุ ไม่ค่อยเข้าใจนักหรอก แต่ยังไงก็ต้องรวบรวมสมาธิ คนที่ไร้พลังเวทอย่างแก จับการโจมตีของฉันไม่ได้หรอก ตรงนี้เองหรือ จับไม่ทัน ผิดแล้วเฟย เมื่อกี้แค่ใช้หูฟังแล้วตอบโต้ มันไม่ใช้จิตสักหน่อย สัมผัสด้วยประสาททั้งห้า เลยสิเจ้าว่าเข้าใจไหม ประสาททั้งห้าเหรอครับ อย่าพึ่งแต่ตาหรือหู ลองอิม เมจระหว่างเซนส์กับการคาดเดาซะ ถ้าไม่ตั้งใจทำแล้วก็แกตาย เอ๊ะพูดซีซวยชะมัด แต่ก็พอเข้าใจบ้างแล้ว ต้องรวบรวมสมาธิ โอ้ แย่ใช่แล้ว ตรงนั้นสินะ โอ้ สำเร็จ ทำได้แล้วครับ หัวหน้ายามิ
うわ、なんでマジでできんの？
ว่าทำไมถึงทำได้จริงๆล่ะ น่าขนลุกจัง
よくも
บังอาจ
バルトスを。
ทำกับวาทอน
お前のような人間が我が同胞を傷つけることは
ฉันน่ะจะไม่ปล่อยให้คนอื่นอย่างแกมาทำร้ายสหายของฉันได้อีก
二度とあってはならない。光創生魔法、
โอ้โห เวทมนต์สร้างแสง
裁きの光弁。
แส้แสงพิพากษา จะรอดไปนี่เรา
いけない。
แย่ละสิ
魔力はだいぶ抑えたんだが、
ขนาดคุมพลังเวทไว้เยอะแล้ว
やはり脆すぎるね。
เปราะบางกันไปจริงๆด้วยนะ
この世界も、
อาณาจักรของพวกแกน่ะ
お前たちも。
ก็ล่มสลายเหมือนกัน โอเค รีบผู้ใช้เวทมนต์แสงปะทะกับยานุ ไปเลย วันนี้เราคงต้องจบไปแค่นี้ก่อนนะ สำหรับใครที่ชอบ Black Clover อย่าลืมกดไลค์กดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ